สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เรามาพูดคุยเกี่ยวกับกรณีความขัดแย้งในอบต.ระหว่างท่านนายกอบต.กับท่านปลัดนะครับ คือข้อเท็จจริงคดีนี้นะครับ ปรากฏว่า ท่านนายกกับท่านปลัดเนี่ยท่านมีข้อขัดแย้งกันเองนะครับ คราวนี้ต่อมา ปรากฏว่าท่านนายกเนี่ยได้เสนอเรื่องให้กอบต.ดำเนินการ อนุมัติเพื่อให้โยกย้ายท่านปลัดเนี่ย ไปประจำที่ สำนักเลขาธิการนะครับ ซึ่งปรากฏว่าก็ได้มีคำสั่งตามนั้นไป คราวนี้ ท่านปลัดท่านเห็นว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับ จึงนำมาฟ้องคดีต่อศาล เพื่อขอให้เพิกถอนคำสั่งโยกย้ายนะครับ แล้วก็ขอให้ได้รับสิทธิประโยชน์ ดังเดิมนะครับ เพราะว่าการโยกย้ายดังกล่าวนะครับถูกตัดสิทธิประโยชน์บางอย่างนะครับ ก็คือเงินประจำตำแหน่งนั่นเองนะครับ คราวนี้เรามาดูหลักกฎหมายในประเด็นแรกนะครับ เกี่ยวกับการออกคำสั่งโยกย้ายดังกล่าวนั้นนะครับ ว่า มีหลักกฎหมายอย่างไรนะครับ ก็คือว่าหลักนี้ก็คือว่า หากการปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่ง ต่อไปของท่านปลัดเนี่ยจะทำให้ความเสียหายแก่ราชการนะครับ และเป็นอันตรายแก่ พนักงานส่วนตำบลนะครับกอบต.นะครับอาจมีคำสั่งให้ประจำสำนักงานเลขานุการกอบต.ได้ ไม่เกิน 6 เดือนนะครับ เพื่อรอให้โอนภายในจังหวัด หรือโอนระหว่างจังหวัดต่อไปนะครับ คราวนี้เนี่ย ข้อเท็จจริงปรากฏว่านะครับ ภายหลังจากที่ได้มีการสอบสวนนะครับ ปรากฏว่า มีข้อเท็จจริงที่บ่งชัดว่าทางท่านนายกกับท่านปลัดเนี่ยมีข้อขัดแย้งกันจริงๆนะครับ จน อาจจะทำให้เกิดความเสียหายต่อราชการได้ ส่วนขัดแย้งเรื่องอะไรนี่คงไม่ได้ระบุนะครับ ทั้งนี้นะครับปรากฏข้อเท็จจริงว่าทางท่านปลัดเนี่ยถูก ย้ายให้ไปประจำที่สำนักเลขานุการนี่หลายครั้งแล้วนะครับ ดังนั้นนะครับการที่ ท่านนายกเนี่ยออกคำสั่งตามกอบต.นะครับ ก็ถือว่าชอบด้วยกฎหมายแล้วนะครับ รวมถึงว่า มติของกอบต.จังหวัดนะครับ ที่ยกคำร้องทุกข์ของผู้ฟ้องคดีก็ชอบด้วยกฎหมายแล้วนะครับ เพราะถือว่ามีข้อขัดแย้งกันจริงๆ แล้วก็อาจจะทำให้เสียหายแก่ราชการได้นะครับ ท่านนายกก็สามารถที่จะสั่งโยกย้ายตามหลักกฎหมายดังกล่าวได้นะครับ ประเด็นที่2ต่อมาเรื่องเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์เรื่องเกี่ยวกับเงินประจำตำแหน่งนะครับ ข้อนี้นี่มีหลักกฎหมายอยู่ เรื่องหนึ่งนะครับ ก็คือ ได้กำหนดว่านะครับ ข้าราชการ มีสิทธิ์ได้รับเงินประจำตำแหน่งก็ต่อเมื่อได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่ง ที่มีสิทธิ์ที่ได้รับนะครับ และข้อสำคัญคือต้องปฏิบัติหน้าที่ หลักของตำแหน่งนั้นด้วยนะครับ เมื่อท่านปลัด ได้รับคำสั่งให้ไปปฏิบัติหน้าที่ประจำสำนักงานเลขานุการนะครับ ก็ไม่ใช่หน้าที่ ในตำแหน่งปลัด อบต.นะครับ จึง ไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินประจำตำแหน่งดังกล่าวนะครับ ดังนั้นนะครับ เคสนี้ก็สรุปได้ว่านะครับหากมีข้อขัดแย้งกันระหว่างท่านนายกกับท่านปลัดนะครับ แต่ก็ต้องมีข้อขัดแย้งกันจริง ๆ นะครับ จน ทำให้ราชการเสียหายนะครับ นายกมีอำนาจที่จะ ยื่นคำร้องให้กบต.มีมติโยกย้ายไปประจำที่สำนักเลขานุการได้นะครับ แต่ก็ไม่เกิน 6 เดือนนะครับ เพื่อรอโยกย้ายต่อไปนะครับ คราวนี้ประเด็นปัญหาต่อมาว่าจะได้รับสิทธิ์ เงินประจำตำแหน่งหรือไม่นะครับตอบคือจะไม่ได้รับนะครับ ข้อเสียนะครับ ก็พึงระมัดระวังกันต่อไปนะครับ